ไมค์ ภัทรเดชซุ่มทำเพลงใหม่โปรเจกต์นี้หวานละมุนดีต่อใจไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนสำหรับหนุ่มฮอตกล้ามปังอย่างพระเอกแถวหน้าอย่างไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีที่หลังจากปล่อยเพลงซิงเกิลแรกรางวัลที่1ออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังจนได้รับเสียงชื่นชมอย่างชุ่มชื่นหัวใจในฐานะศิลปินหน้าใหม่ก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับแฟนเพลงรอนานซุ่มเงียบทำเพลงใหม่ที่หนุ่มไมค์ได้ปล่อย teaser มาเป็นออเดิร์ฟทางอินสตาแกรมส่วนตัว @ไมค์ภัทรเดชบอกเลยว่า แค่ท่อนเดียวปลดล็อก skill การร้องของหนุ่มไมค์นั้นเคลือบทองคำเป็นแน่กับการ spoil ในเนื้อหาแคปชั่นว่าไม่อยากเป็นปล่อยเพลงเวอร์ชั่นเต็มเมื่อไรแฟนคลับคนรักไมค์เตรียมปั่นยอดวิวกันได้เลยลิงก์คลิป teaser เพลงใหม่ภัทรเดชสงวนความดีมีชื่อเล่นไมเคิลหรือไมค์เดิมชื่ออัครเดชสงวนความดีเกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2533 ที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นบิดาชื่อมานะส่วนมารดาชื่ออารีพี่น้องชื่อวัชรเดชเข้าวงการบันเทิงจากการเข้าร่วมการประกวด Dutchy Boy and Girl Dirty Boy Girl ปี 2006 และได้รับตำแหน่งรองอันดับ 2 จากการประกวด ต่อมาในปี 2011 ได้เข้าร่วมการประกวด Men's Health Guy Challenge จนได้มาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7ไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีชื่อเดิมอัครเดชสงวนความดีเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมการประกวด Dirty Boy Girl ปี 2006 โดยการประกวดครั้งนั้นไมค์ ภัทรเดชได้รับตำแหน่งรองอันดับ 2 ต่อมาในปี 2011 ได้เข้าร่วมการประกวด Men's Health Guy Challenge จนได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 จนถึงในปัจจุบัน ไมค์ ภัทรเดชจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนและไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเอกภาษาจีนเพื่อธุรกิจคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์โดยในการศึกษาชั้นปีที่ 1 และปีที่ 4 ไมค์ ภัทรเดชต้องศึกษาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นแต่ในชั้นปีที่ 2-3 ต้องเดินทางไปศึกษาที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีน ทำให้เมื่อจบการศึกษาจะได้รับปริญญาบัตร2ใบทั้งจากประเทศไทยและประเทศจีนระดับปริญญาตรีจบจากเอกภาษาจีนเพื่อธุรกิจคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นหลักสูตรที่ต้องเรียนปี 1 และปี 4 ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและปี 2-3 เรียนที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีนเมื่อจบการศึกษาจะได้รับปริญญาบัตร2ใบทั้งไทยและจีน